งานเข้าอีกแล้วครับสำหรับทางด้านดาร์วินนูเยสล่าสุดครับเด็กหงส์ด่านูเยสครับไม่ปรบมือให้เกียรติเจอเก้นคล็อปกุนซือวัย ห้าสิบหก ปีครับคว้าแชมป์เจ็ดรายการสำคัญในช่วงที่ทำงานในถิ่นแอนฟิลด์ครับและมีพิธีอำลาอย่างยิ่งใหญ่ในเกมสุดท้ายของซีซั่นที่ทีมเปิดบ้านชนะวูฟไป สองศูนย์ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับอย่างไรก็ตามครับภาพวิดีโอที่แฟนบอลถ่ายระหว่างที่นักเตะและทีมงานของสโมสรน่ะตั้งแถวหน้าอุโมงค์และมีคล็อปเดินออกมาซึ่งทุกคนปรบมือครับด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแต่ทางนูเยสกลับเป็นคนเดียวที่ยืนนิ่งแม้ว่านายใหญ่ชาวเยอรมันจะเดินถึงสองรอบก็ตามครับงานเหล่าสาวกหงแดงพากันตำหนิครับหัวหอกทีมชาติอุรุกวัยอย่างหนักครับโดยแฟนบอลมีการโพสต์ในข้อความเอกว่าขายมันไปเลยไม่เคยเห็นนักเตะคนที่ได้รับความรักจากแฟนบอลและผู้จัดการทีมขนาดนี้แต่กลับเนรคุณนะครับส่วนมากในคอมเมนต์ต่างๆในโลกโซเชียลนะครับก็จะด่านูเยสในเชิงลบซะมากกว่าว่ากันว่าฟอร์มดีไม่เจียมตัวบ้างล่ะขายขายทิ้งไปบ้างล่ะไม่เคารพคล็อปบ้างล่ะไม่ให้เกียรติคล็อปไม่ให้เกียรติสโมสรบ้างล่ะโอ้โหตอนนี้ครับนูเยสทำอะไรก็ผิดนะครับผมก็ต้องรอดูกันแล้วครับฤดูกาลหน้านูเยสยังยังจะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไหมเจอแฟนบอลถล่มยับขนาดนี้ถ้าเป็นผมนะครับเป็นนักฟุตบอลครับนูเยสไม่ใช่ว่ายิงประตูไม่ได้นะครับผมผลงานการยิงประตูก็ค่อนข้างที่จะดีแต่ว่ายังโดนด่าแบบนี้ถ้าเป็นผมผมไม่อยู่นะครับผมย้ายทีมนะครับบอกเลยเพราะตอนนี้เนี่ยพี่แกมีข่าวกับทางด้านบาร์เซโลนาด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ